สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ BM E46 นะครับ ลูกค้าทำรีโมทเพิ่มนะครับ รีโมทตัวนี้เราทำการโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามา test ดูนะครับ อันนี้ปลดล็อกครับ ล็อกครับ test อีกหนึ่งตัวครับ ปลดล็อกครับ ล็อกนะครับ เปิดฝาท้ายครับ ระบบใช้งานได้นะครับ test ระบบสตาร์ทครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ รถสตาร์ทติดใช้งานได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำกุญแจรีโมทเพิ่มกุญแจหายหมดโทรมาครับ 089 995 3363 บริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ